แต่งรถคือชีวิต ผมจะมาคุยในเรื่องของ Silver Suspension ช่วงล่าง Silver ครับลูกค้าเยอะไหม
ได้ครับยินดี ก็เยอะครับหลังๆพอราคามันจับต้องได้เนาะคนก็ให้ความสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้รถยุโรปเยอะ
ครับ
แล้วเหมือนกับว่า พอโช้คมันหมดอายุอ่าทุกคนก็นึกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแต่พอเทียบกับ part เดิมราคามันก็จุกเหมือนกัน
จุกใช่ไหม
แต่พอเราเจอแม็กพามราคาเข้าไปโอ้โห
แล้วใส่รถยุโรปได้
ลูกค้า
แล้วเป็นแบบพาน
ใช่ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นเลยครับ EuroPRIME ครับตัวที่เราคุยกันไว้ตอนแรกสำหรับรถยุโรป
ครับ ยุโรปนี่คือยุโรปรุ่นใหม่แบบนี้เหรอ
รุ่นนี้ก็มีครับก็คือตัวนี้เลย
โอ้
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวนี้เนี่ยแล้วถ้ารถย้อนกลับไปพวก เก้าสิบ วาย ทู เค ยุคนี้ผมเก็บไว้นะมีไหมใส่ได้
มีอ่า EuroPRIME จะมี E สี่สิบหก E เก้าสิบ อะไรอย่างนี้ก็มีแล้วก็มี
ครับพี่เจน
F สามสิบ ก็มีอ่ารุ่นยอดฮิตก็
อืม
F สามสิบที่ขายประจำ
ครับ โอเค
F สามสิบ
E เก้าสิบ ก็มี E หกสิบ
มีครับ
ก็มี
มีครับ
จะพูดว่า E สามสิบหก อ่ะ
ถ้าจำไม่ผิดมีนะครับ
เอาโอ้ยเอาอีกเว้ย E สามสิบ อ่ะ
E สามสิบ รู้จะเป็น Max วันเนาะใช่ไหมอ่า
โอ้โห ก็ยังจะมีให้ใส่อีกฉะนั้นลูกค้าทุกคนครับ
มีมีมี
มึงเสียตังค์แน่นอน
เพราะว่าการแต่งรถคือชีวิตค่ะ